เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กับผมคนเดิมนะครับผมเอ่อคลิปที่แล้วที่ผมหายไปก็คือเพื่อนชวนครับ หายไปเพื่อนชวนล้วนครับ วันนี้ผมจะมาเล่นแบบเอาจริงจังนะครับผม อือหือ เล่นแบบเอาจริงจัง นะครับผม ของเทเลยทีเดียว รอแป๊บหนึ่งครับมันกำลังโหลด อันนี้ก็ใกล้ๆสงกรานต์แล้วนะครับท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนกันบ้างครับผม เที่ยวไหนไปเที่ยวหรือไม่ได้ไปไหนเลย ผมอยู่แต่บ้านนะครับตอนนี้ บ้านแล้วก็บ้าน ครับผม เอ๊ะครับเราจะมาเล่นเล่นโหมด ห้า วี ห้า นะครับผม ไปเลย เนี่ยมาครับกดเลย กดไปเลย ว้าว เราจะเล่นคาจิครับเพราะว่าเรา เอ่อ ตัวอะไรดีวะ เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กูว่ากูควรไปอยู่ตรงนู้นดีกว่านะ อืมเอา แวนดีเอ้ยเอา อะไรวะโอเคทีมสมบูรณ์ครับผม เพื่อ ทำไปทำเหี้ยอะไรทำไปทำไมวะ เราใช้เซตนี้ครับ เราใช้เซตเดียว เซตนี้ครับเซตโย เริ่มเกมแล้วครับผม อุ้ย ดูสิครับท่านผู้ชม ดูฝั่งตรงข้ามแล้วดูฝั่งผม ฝั่งผมรู้สึกว่าฝั่งผมนี่มันจะกรอบเงินทั้งทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ดูชาติดูชาติ ลงเงินหมดเลย ลงเงินลงมัวโอ้โหตึงเกิน กำลังเริ่มเก ครับ อืมครับ
ยินดีต้อนรับสู่อาร์
มาแล้วครับผม
โอวี
ไปนานมากที่ผม ไม่ได้ครับ เรียนการ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
โทษที อุ้ยเจอช้างครับฟันมาหนึ่งที อุ้ยเจ็บแล้วเนี่ย ช่วยก่อน ช่วยก่อน โดนช้างปาดเนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วย อุ้ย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 เจ็บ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 โอ้โห เจ็บมากเลยครับไม่มีใครช่วยผมเลยครับอะไรเนี่ย เฮีย แล้วทำไมมึงมาอยู่ตรงนี้สามคนเลยเนี่ยฮะ
เมฆหมอกและสายลม
เฮ้ย
กำลังเรียกหาข้า
What the fuck What is that?
อยู่นิ่ง
ขออนุญาตฟาร์มนะครับฟาร์มสักหนึ่งตัว แล้วก็ไป เล่นไปเล่นอยู่กลางต่อ ผ่าน นี่ได้ละ
An ally has been defeated.
ได้แล้ว หิวเลือดด้วย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
มันไปฝั่งนู้นหมดเลยวะ เสร็จตร
An enemy has been defeated.
ู
An ally has been defeated.
มานี่ครับมาครับ ตีก่อน
An enemy has been defeated. Double kill.
ตีครับ
An ally has been defeated.
โอ้ยครับแล้ว เล็งเล็ง ช่วยเล่นบนก่อนไหม
Have appeared.
เดี๋ยวช่วยช่วยบน ไปตีดาร์คสเลเยอร์ดีกว่า ฟิงปาดเอ้ย อย่านะอย่านะ มึงอย่าเข้ามานะกูรู้มึงจะทำอะไรดอก กูรู้มึงจะทำอะไรนี่ไอ้น้อง
ดาบ
เจอกูปาดแน่ อ่าแดนติแล้วมามามา
ทะลุวิญญาณของเจ้า
จะปาดให้ตูดขาดเดี๋ยวเขาดู
An ally has been defeated.
โบ้ง เป็นไหนจ๊ะแตก
Have defeated an enemy.
ไอริด้วย
An enemy has been defeated.
ขออนุญาตฟาร์มนะ
จงโหยหวน
ตึบฟาร์มไปเล่นกลางต่อ ให้เล่นคีคีแบบ เล่นกลางตึบฟัน ตีต่อครับเอ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรวะ อ้อย อ้อยเหรอ อ้อยเหรอครับอ้อยเหรอครับ
สูญสลาย
อ้อยเหรอครับ อ้อยบอกครับ
An enemy has been defeated.
อ้อยบอกครับ มาดิ มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับก็ มาเถอะครับ
You have defeated an enemy.
จำไว้ว่าใครมันเหนือกว่ากันในน้อง
An ally has been defeated.
เล่น
ค่อยๆเป็นค่อยๆไป
เก่ง
แม้แต่หินก็แตกสลายได้
เก่งจังเลย
An enemy has been defeated.
นี่สวยได้ของละ
Double kill.
ใครมันฆ่าได้ขนาดนั้นวะนะ
An ally has been defeated.
มันโล่เงินจริงๆ <laughs> เงินก็คือเงิน โล่เงิน ชิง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  ตี แตกโอ้ย ไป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 โดเลือดแบบโดเลือดแบบไอ้มันมาแล้วมันสายโด ผมมาสายโด
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
เดี๋ยวอยากกินโรนัลโด
ส่งออกไป
อืมกินฟุตบอล
An enemy has been defeated.
ทำไมมันมาแต่เลนกลางวะฮะ สวกสวกสวก
An enemy has been defeated.
สวกเต็ม ไปไหน โอ้โหแม่งหนีกูอ้าวอันตินะอย่างนี้ อันติน้อง
อยู่นิ่ง
ถ้าปาดกูทำได้น้องไม่ ต้องไม่ต้องไอ้นี่หรอกไม่ถึงไม่ต้อง
An enemy has been defeated.
ไม่ต้องใช้อันติหรอก ใช้แค่ท่าแรกก็พอ
Enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ตรงกลางแตกละ หนีไปเรื่อยๆเลย
Ultimate.
จังหวะนี้ครับ หน่อยแตก โลด
Your team has destroyed a tower.
ช่วยเลนเลนล่าง
An ally has been defeated. Ultimate.
เว้ยมันไปแล้วอ่ะ นี่ครับ ได้ไปแล้วครับผม
Your team has destroyed a tower.
ตี ทำเลยเพื่อน ทำอะไรก็ทำ
Shut down.
มันมาแล้ว ตีตีตี ตี
Your team has destroyed a tower.
ตีดิ ไอ้ป้าน้อย โอ้ยว่าไงน้อง เวลหกเองนะเวลหกเองนะ อุ้ยมากันเยอะอยู่นะเนี่ยแต่ก็กากอยู่ดีแหละ เฮ้ยเอาเอาแม่งหมดเลยเอาหมดเลยตาย
Onslaught.
ตายยังไงยังวันนี้แตก
Ultimate.
ปาด ปาดปาดยังไงก็คือปาดเว้ยนี่ไง เฮ้เฮ้เฮ้ เอ่อใช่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 เอาอันนี้ เป็นได้นี่คือ ตี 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 ตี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 ไป ตีไป แต
An enemy has been defeated.
ก ไปเลนกลาง เจ้ยเอ้ย มาเยอะมากมาเยอะมากมาเยอะมากเลย จังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงพี่น้องนี่ไง ตัดแม่งเลย
Shut down. Onslaught.
มันโดนผมฆ่า
Ace.
วันนี้ สี่ตัวอีดี อุ้ย เราเลื่อนเหลือเดียวไอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
Executed.
ควย เดินเหลือเดียวไม่ยอมกลับบ้านก็เป็นนี้แหละ ว้าว
An ally has been defeated.
ว้าว ผมไม่ถอยมันมันเวลน้อยกว่าอีก เวลเก้าแล้ว กูมาแล้ว
สายลม กำลังเรียกหาข้า
มันโดนกูตบแน่อ่าได้
An enemy has been defeated.
ลูก ฟ้าเลย
An ally has been defeated.
ขอฆ่าไอ้เฮียนี่ก่อน
Double kill.
ไม่โดนหรอกน้อง
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
เว้าหมดเลยที่แกที่มึงต่อยมามึงเว้าเว้าหมดเลย เว้าแบบ
An enemy has been defeated.
หนีนะ หนีนะ หนีเหรอ
Your team has destroyed a tower.
หนีเหรอ หนีอย่างนั้นเหรอ หนีไม่รอดหรอก มันหนีรอดหรอก มาว่ะ มาเถอะมาเถอะมามามึงออกมานี่มามาออกมา แน่จริงออกมาไอ้น้อง โอ้ยเจ็บจังเลย เจ็บมากไอ้ เหี้ย
Your team has destroyed a tower.
ได้แค่นี้ เลือดเก้าพันบ้าบอคอแตก ตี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 
An enemy has been defeated.
ตี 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 สวยไอ้นี่
Has destroyed a tower.
อะไร อะไรครับไอ้นี่ ยังไง อะไรมึง
An ally has been defeated.
ออกมาดิ อยู่ทำไมอะในบ้านอะฮะ อยู่ทำไม อยู่ทำไม อยู่ไปเพื่ออะไร อยู่เพื่ออะไรนี่ชาย อยู่ไปเพื่ออะไร นี่ชาย
You have defeated an enemy.
แวนแวนเอ้ย ไอริ
ถอยก่อน
ไอริ แวนพ่อ มาดิ ก็มาดิครับ
ดังสายลม
ก็มาดิ ก็มาดิ
จันสาดส่อง
ปั๊บ ฟิง
You have defeated an enemy.
ขาดโคตรแรงน้อง แตก
Double kill.
ไม่โดน จะทำอะไร อย่า อย่าที่จะได้คิด อย่าที่จะได้คิด อ่ะ แวนมันสายฟาร์มเหรอวะ
Ultimate.
แวนมันน่าจะฟาร์ม
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว super creep จะถูกปล่อยมายังเลนกลาง Destroyed a tower.
แล้วเวลาตีบูเอ้ยตีเลส
ได้เลย
เยี่ยม
Onslaught.
ระวังอะไรตีแม่งไปเลย ฟิง
Shut down.
จวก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 เดียวตรงเนี้ย
ดาบตัด
ฟัน เอาเล่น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 เอาหน่อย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 
An enemy has been defeated.
เอาหน่อยเอา หน่อย ฟิง
วิญญาณของเจ้า
นี่โหดปะล่ะ โอ้ย
An enemy has been defeated.
เล่นหัวโปกเอ้ยมึงทำอะไรลงไป ฟัน ฟิงโอ้โหตัวตูด
An enemy has been defeated.
ตูดขาด ตูดขาดตูดขาดตูดขาดอืม มาดิน้องมาดิน้อง ก็มาดิครับน้อง ได้
Double kill.
เด็กกู ทาจิ มนทจิขอเสนอแก แตก เฮ้ย มูนวอล์กเหรอวะ เย้ชนะเย้ชนะจังเลยอุ้ยชนะอีกแล้ว เป็นพอร้อยรอบแล้วครับหนูยังไม่ชินอีกเหรอ ได้เงินแล้วเย้ เงินเก็บไปซื้อทาจิเนี่ย อันนี้เขาแจกเขาแจก โอเค นี่ นี่ ไม่มีใครหลุดนะครับ ก็เป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกดติดตามด้วย ถ้าคุณไม่กดติดตามจะบีบคอคุณซะ แค่นี้นะครับผม บ๊ายบาย ไอ้แก่